ตอนนี้มาแล้วเนาะ เตรียมพร้อมเนอะ
กัน เมื่อใกล้ถึงฤดูเข้าพรรษา ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พระภิกษุสงฆ์จะต้องอยู่
2563 ลงวันที่ 21 พฤษภาคม 2563 จำนวนหนึ่งฉบับ
หมุนมาด้านนี้ครับ
ตาลปัตรรับรอง
หมุนมาด้านนี้ครับ หมุนตาลปัตรมาด้านนี้
สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะ สะตุมา เต ภะวะ
ท่านนายอำเภอ ท่านนายกประจำการที่เดิมนะครับ ป้อกำนันวิสูตรประจำการที่เดิม ครับ ครอบครัวคุณแม่เลยนะครับ มาเป็นสองท่านเลยนะครับ อันนี้เชิญเลยครับ ทั้งสองท่านเลย แต่งกายชุดไทยครับ ต่อจากชุดนี้ ท่านลูกกับท่านนายอำเภอ
หนึ่ง สอง สาม นี่นะครับผม หนึ่ง สอง สาม
ครับ เรียบร้อยครับผม วันนี้ขอบคุณท่านนายอำเภอดอยสะเก็ด
เจริญพรศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัทตังหลาย วันนี้นับว่าเป๋นโอกาสดี เป๋นวันตี้งานมงคลของปี้น้องศรัทธาตำบลสำราญราษฎร์ ตี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ได้ทรงพระกรุณาประทานเทียนพรรษาพระราชทานประจำปี 2563 เพื่อถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์วัดสันมะเกี๋ยง ตำบลสำราญราษฎร์ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเจียงใหม่ ซึ่งพระองค์ได้ทรงกรุณาประทานเทียนพรรษาพระราชทาน เมื่อวันจันทร์ที่ 29 มิถุนายน 2563 ณ วัดอินทรวิหาร พระอารามหลวง เขตบางขุนพรหม กรุงเทพมหานคร ในก๋านตี้เฮาได้ฮับเทียนพรรษาพระราชทาน ปี๋นี้นับว่าเป๋นปี๋ตี้ 3 ของวัดสันมะเกี๋ยง ซึ่งได้ฮับเทียนพรรษาพระราชทานตี้จะได้มาถวายปู๋จา ตลอดเทศกาลเข้าพรรษา ใน อารามวัดสันมะเกี๋ยงเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา การถวายเทียนเข้าพรรษานั้นในสมัยพุทธกาล การถวายเทียนเข้าพรรษาเพื่อจะใช้แสงสว่างจากเทียนเพราะสมัยก่อนนั้นเราบ่มีอัน ไฟฟ้าใช้แสงสว่างจากเทียนในการดูหนังสือตำรับตำราของ พระเจ้าพระสงฆ์ที่เราจะได้ ใช้ อ่านหนังสือ สวดมนต์ต่างๆ เพื่อใช้เตียนแสงสว่างเหล่านี้ ในการส่อง สว่างและก็แห่งประการหนึ่งนั้นเพื่อจะจุดถวายเป็นพุทธบูชาในการทำวัดสวดมนต์ของพระภิกษุสามเณรตัว ในโอกาสมงคลนี้ก็นับว่าเป็นโอกาสมงคลที่ดีของ เจ้าตำบลสำราญราษฎร์เฮาที่เราได้รับพระกรุณา ทรงได้รับพระราชทานเทียนพรรษาประจำปี 2563 นับว่าเป็นโอกาสมงคลอันยิ่งณโอกาสนี้ตัว
นี้ก็คือเป็นการถวายเทียน เข้าพรรษาเทียนพระราชทานของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์นะครับ ราชกัญญาสิริ วัฒนาพรรณวดีนะครับ ก็คือถือว่า เป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับคือวัดสามะเกียงเราเนี่ยจะได้รับเทียนพระราชทานเนี่ย จากทูลกระหม่อมเนี่ยทุกปีครับปีที่แล้วก็ได้1คู่นะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นการสร้างความปลื้มปิติ ยินดีให้เกิดขึ้นกับประชาชนตำบลสำราญราษฎร์แล้วก็เป็นมิ่งขวัญให้กับกลุ่มข้าราชการ ทุกหมู่เหล่านะครับ